โอเค ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะ มาทำรีวิวนะครับสำหรับเจ้าสมาร์ทโฟน ไม่ใช่สมาร์ทโฟนเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตัวแรก นะครับที่ผมใช้เลย ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเจ้า ASUS นะครับ Zenwatch 2 นะครับ ตัวนี้เนี่ย ใช้มา โอ้โห ก็หลายปีแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่ทำให้ ผมเข้ามาสัมผัสกับ เจ้าตัว ความเจ๋งของ Smart Watch ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านหลังเนี่ย สังเกตว่า หน้าตาของมันเนี่ยก็ยังดูค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ รอยเลยเนี่ยการใช้งานเนี่ย แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าใช้แบบรักษามากแล้วก็ส่วนมากเนี่ย เวลาที่ใช้เนี่ยหลักๆเลยก็คือเวลา ออกเดินทาง นะครับ แล้วไม่มีมือในการตอบ message เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยโห ทำได้ดีมาก แล้วเราไม่ต้องมานั่งหยิบมือถือนะครับ ออกมาตอนที่แบบคนเยอะๆนะครับ ซึ่งมันสะดวก แล้วก็จริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยสายของมันที่มานะครับ คือมันจะมาด้วยสายหนังนะครับ ดูพรีเมียมเลย เป็นสายหนังสีส้มนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของผู้หญิงดีกว่านะครับ มันจะมีรุ่นหน้าปัดของผู้หญิง แล้วก็รุ่นหน้าปัดของผู้ชาย ถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ยหน้าปัดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1.45 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของผู้ชายเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมาเป็น 1.63 นิ้ว คือสำหรับผมคือชอบเล็กๆ สมัยก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้คือชอบอะไรที่มันเน้นแบตเตอรี่ ถ้าเกิดแบตเตอรี่อ่ะ ส่วนตัวผมเองนะ แนะนำไปซื้อรุ่นของผู้ชายดีกว่า แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังมีขายอยู่อีกไหมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคืออยากจะมาแนะนำว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังเหมาะสมกับการใช้ ในปี 2020 อยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนจากการใช้งานหลักๆเนี่ย ที่ผมใช้คือตัวนี้มันอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งของผมเนี่ยก็คือ 24 ชั่วโมง นะครับ ไม่ใช่แค่แบบ 12 ชั่วโมงคือต่อไอ้นี่ ของผมคือทั้งวันเลย คือ 1 วันคือมี 24 ชั่วโมง คือต้อง last ให้ได้ 24 ชั่วโมง ส่วนอุปกรณ์ในกล่องเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็คือจริงๆก็คือมีเจ้าตัวนาฬิกา แล้วก็สายสีส้มนะครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็สายชาร์จ ซึ่ง สายชาร์จมันเนี่ยสมัยก่อนที่ใช้เนี่ยมันไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดูที่เจ้าหมุด นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือบางทีมันจะต้องขยับให้มันลงรอยมาถึงจะชาร์จนะครับ ส่วนเจ้าตัว USB Type A เนี่ยใส่ชาร์จกับอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเสียบกับ นะครับ ตัวไหนก็ได้ ส่วนในเรื่องของ packaging เนี่ย ผมว่า packaging เขาทำมาได้ดูค่อนข้างพรีเมียมนะครับ แล้วก็สังเกตดู packaging นี่ยังดูใหม่อยู่เลย นะครับ แล้วก็ตรง ก้นของมันเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรก็คือจะเป็นพวก serial number อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเขียนว่า Android Wear นะครับ เนี่ยอันนี้คือลักษณะของกล่อง นะครับอันนี้คือสเปคคร่าวๆของเขานะครับ ก็คือมีอยู่ 60 Watch Face ให้เราเลือกเลยนะครับ Hyper Charge เนี่ยโหติดจรวด อันนี้ถือว่าอันนี้ยอมรับว่าชาร์จเร็วจริง แต่ว่าเจ้าตัว Sleep Tracking เนี่ยผมไม่ได้ลอง เพราะว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้มันสักเท่าไหร่ตอนกลางคืน แล้วก็ concave นะครับ glass finish คือเวลาเราจับเนี่ยก็รื่น สวยงาม ส่วนตรงนี้แหละที่ผมชอบสุดคือ instant นะครับ watch to watch message เนี่ยคือถ้าเกิดมี message เข้ามานี่เราสามารถตอบได้ เลยนะครับ จากเจ้าตัวนาฬิกาตรงนี้เนี่ยจริงๆ คือผมอยากจะให้ smart watch ทุกอันเนี่ยทำได้หมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการพูดคุยกันไปดีกว่านะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆที่ใช้งานมาเนี่ย คือมันไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัวสมาร์ทวอทช์ที่ตอนของในท้องตลาดตอนนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของความเร็วเท่านั้นเองแล้วก็แบตเตอรี่ของในตัวนี้ที่ให้มาไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ทำให้เราอยู่ได้ 1 วันเต็มๆนะครับ คราวนี้เรามาลองเปิดเครื่องใช้งาน กันก่อนดีกว่านะครับ คือผมจะให้ดูเลยว่า คือมันดีนะ แต่ว่าเวลาที่ ระยะเวลาในการบูตเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนะคือถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานสมมุติว่าออกจากบ้านตอน 9 โมง นะครับ ก็คือต้องเปิด ก่อนทิ้งไว้ล่วงหน้าสักแป๊บหนึ่งอะนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับ สมาร์ทโฟนตัวอื่นที่ผมเคยใช้ของอย่างของซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นนะคือเขาค่อนข้างที่จะเร็วมาก นะครับ อันนี้สังเกตคือมันจะเข้า เจ้าตัวโลโก้ของ Android นะครับ จะให้ดูนิดนึงว่ามันใช้เวลาในการ บูตเครื่องเนี่ยนานแค่ไหนนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็น choice ที่ดีสำหรับคนที่ อยากจะใช้ ASUS อยู่แล้วด้วยนะครับ คือผมเองเนี่ยก็ตามออกตามหาเจ้า ASUS Zenfone 6 อยู่ แต่ว่ายังไม่มีใครปล่อยเลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆในไทย แล้วก็ราคาก็ถ้าเกิดจะไปซื้อใน เว็บต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแอบรุนแรงพอสมควร นะครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ผมปรับเป็นไอ้ จอเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสว่างมากนะครับ แต่ว่าคือมองเห็นได้นะครับ ส่วน พวก watch face ที่เขาให้เราให้ที่เขามีมาให้เราเนี่ยผมชอบมากเลย เพราะว่ามันมีมาให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต เพิ่ม แสงมันหน่อยแล้วกันนะ ในการเพิ่มแสงนี่เราก็แค่สวายปลงนะครับ แล้วก็ไปที่ความสว่างใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะให้เรา ก็กดไปให้สุดเลยก็ได้ นะครับ สุดเสร็จแล้วก็ เนี่ย อันนี้เห็นชัดเจนละนะครับ อันนี้คือเป็น หน้าปัดนาฬิกาที่ผมใช้ เป็นหลักนะครับ